สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มานี่พามาเบิ่งเห็ดจ้าพี่น้อง ผมมาเบิ่งมาเก็บเห็ดหูหนูจ้า พุ่นน่ะเห็ดหูหนูยังงามเด้พี่น้องเอ้ย นี่ต่อเดียวเด้นี่ แม่นบ่ อย่าว่าไหลลงไปหันเด้อนะ พี่พี่น้องเบิ่งกีฬาโมเมนต์นะ พอผัดเด้อจ้าทุกคนพี่เห็นบ่ กำลังออกเลยจ้า ข้างล่างบ่รู้บ่เนาะทุกคนที่วีบ่ได้ใส่รองเท้า safety มาจ้ามื้อนี้ รองเท้าไอ้นั่นมาใส่รองเท้าไอ้ สปอร์ตมาจ้า ถ้าเดินเขาต้องใส่รองเท้า ใส่รองเท้าอะไรนะไอ้ อันไตเขามาจ้าทุกคนป้าดบางดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ยักษ์จ้าทุกคน เดี๋ยวจะวางไว้ก่อน เพีย โผดโผจ้า เอ้โผดโผป้าดดอกมันแหมเพีย แสดงมันออกก่อนนะพี่ซุ้มซุ้ม ซุ้มเน่าก็มีจ้ะ พี่พี่น้องเบิ่ง พี่ซุ้มพี่อีกหมานจ้ะพี่น้องหมานหมานเห็ดหูหนูจ้ะมาเนี่ย จ้ะ จุ่มมึง อืมพี่น้องเบิ่งพี่ อืม เดี๋ยวได้วางนี่ก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปปะ ถ่ายปกจ้ะ เอ๊ะทำไมมีแค่นี้ก็ไม่รู้นะ แล้วพี่เห็นเห็ดอันนี้อีกจันพี่น้องเห็นปะ เห็ดหูหนูขาวจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดหูหนูขาวผู้ใดเป็นโรคลำไส้กินระวังจ้ะ เอ๊ะทำไมมีแค่นี้ก็ไม่รู้นะเห็ดหูหนู เห็ดหูดงดำฮ้อนนี่จ้ะ มีอีกบ่ซองมึงน้องปุ่นก่อน หาตั้งกวงตั้งไก่มาพ่ออยู่นี่ทุกคนแล้วมันคือไม่หน่อยแต่บุละทุกคน มีหน่อยนะ ที่พี่จะเก็บไปจะลองกินเบิ่งบ่เคยเก็บกินจักเที่ยเห็ดเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยทุกคนเห็ดดำหวานเลยเนี่ย เอ๊ะทำไมมีน้อยจังเลยเนี่ย อันนี้มีคนดึงออกแล้วทุกคนนี่ ยายวีก็จะทิ้งไว้นี่ก่อนนะยายวีจะเอาแค่นี้ไป บ่เคยกินนะทุกคน เนี่ย เห็ดดำหวานแท้ๆเลยทุกคนเนี่ย เป็นกลุ่มนึงเดี๋ยวเราฉีกเบิ่งก่อนทุกคน เอ๊ะคือมีแค่นี้บ่เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยทุกคนเบิ่ง แม่นจ้ะเห็ดดำหวานแท้ๆเลยทุกคน งามมากเลยจ้ะทุกคน เอ๊ะไปเบิ่งเดี๋ยวบ่มีอีกทุกคน เลาะเบิ่งเบิดแล้วนะ มีแค่นี้นึงจ้ะนี่เห็นบ่ เสียดายมากเลยนะทุกคนนี่ จ้ะ ทำไมมันเกิดแค่นี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนเด้อทุกคนเด้อ เนี่ยแม่นแท้ๆเลยเห็ดดำทุกคนยายหวีเห็นเขาเจ้าโพสต์อยู่ในอัน อะไรนะไอ้ กลุ่มเห็ดจ้ะเต็มเลยจ้ะทุกคนนี่ แต่ของยายหวีมีแค่นี้จ้ะเห็นแล้ววันนี้รู้แล้วว่ามันเกิดอยู่หม้องใดทุกคนพ่อเห็ดดำจ้ะนี่ เอ๊ะทำไมมีแค่นี้ก็ไม่รู้นะมันเกิดอยู่สนามทุกคนนี่เห็นไหม เห็ดดำอย่างแท้เลยจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เออเนี่ยจ้ะแล้วก็มีแค่นี้พร้อมนะทุกคนเนี่ย เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวนะจ้ะ ว้ายทุกคนเห็ดดำจริงด้วย นี่จ้าเอ๊ะทำไมมีน้อยจังเลย เนี่ยเดินหา สนั่นหวั่นไหวพี่น้อง เนี่ยเดินหาสนั่นหวั่นไหวมาพ้อเห็ดดำพี่น้องเพีย เอ๊ะใครเอามาทิ้งไว้ตรงนี้วะทุกคนเห็ดเห็ดดำหวานทุกคน นี่จ้าเอ๊ะหอมหอมคือเห็ดนางรมเลยจ้าทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง คงไม่เอาไปหมดนะทุกคนเผื่อมันจะเกิดขึ้นอีกปีหน้าอีกเอ๊ะนี่ไงนี่ด้วยนี่ด้วยทุกคนนี่ นี่จ้านี่โอ้ยทุกคนมีคนเอามาถิ่มแม่เพีย มีคนมาดึงเบิ่งแล้วถิ่มจ้านี่เบิ่งทรงนี่เห็นบ่ เห็ดดำหวานจ้าทุกคน ว้ายไปหาตั้งหลายหม่องบ่พ้อทุกคนนี่ บ่พ้ออยู่หม่องนี่แหม นี่จ้า ว้ายเห็ดดำทุกคนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้องมีอีกบ่ คีราโมเมนต์โมเมนต์สายเทือกรองเท้านี่ล่ะมันเกิดที่สนามหญ้าทุกคนเนี่ย เอ๊ะทำไมมันมีแค่นี้เนาะนี่เห็ดดำของแท้พี่น้อง มันต้องเกิดเป็นกลุ่มสิจ้าเป็นผู้ยุงพี่เยงสินะ นี่แม่นหมดเลยจ้ะนี่ โอ้ยยายวีเห็นแล้วว่ามันเกิดหมดตามันมันก็เป็นดอกเดียวๆอยู่ทุกคนนี่เห็นบ่ อยู่สนามหญ้าบ้านเพิ่นทุกคน นี่เห็นบ่ ไม่รู้ว่าใครมาเหยียบนะนี่ นี่จ้า แม่นจ้ะนี่แม่นเห็ดดำแท้ๆทุกคน เอายายวีขอดึงอันนี้ออกนะแม่นจ้ะเห็ดดำพี่น้อง โอ้แสดงว่าที่ยายวีเห็น ทายอยู่อ่อนเก็บไม้เดินกับแม่นจ้ะนี่ นี่จ้ะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเพีย นี่แม่นหมดเลยจ้ะนี่ โอ้ยเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยทุกคนเห็ดดำ มันเกิดอยู่สนามหญ้าทุกคน เนี่ย เนี่ยทุกคนแม่นหมดเลยจ้ะนี่ นี่แม่นหมดจ้ะพี่น้อง กีฬาวัดเห็นนะ อืม อยู่หน้าสนามหญ้าบ้านเพิ่นเอ้าทำไมมีแค่นี้ล่ะทุกคนเบิ่งแล้ว มีแค่นี้ล่ะจ้ะ เนี่ยทุกคนแม่นหมดเลยจ้ะเดินนี่ บ่รู้ว่าปีหน้ามันจะเกิดอีกบ่นะ นี่ดอกหนึ่งทุกคนนี่ยายวีคงไม่เก็บเพราะมันอยู่สนามหญ้าบ้านเพิ่นนะทุกคนนะ เนี่ย มันต้องเกิดจังซี่จ้ะเห็ดดำ เห็ดดำจ้า คนที่จริงตรงนี้เป็นเดินเห็ดทั่วทั้งหมดเลยนะเนี่ย ปีนี้เห็นดอกเดียวแต่หรือว่าคนมีคนเก็บกับว่าจักนี่ จ้ะ หันดอกเถาจ้ะ เออ นี่นี่เห็ดอันนึงทุกคนนี่ นี่พี่วีว่า อะไรนะเห็ดกาแฟเห็ดอะไรนะเห็นเห็นก็เจ้าเก็บกินนะทุกคนนี่ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเป็น รูปไปเบิ่งก่อนทุกคน ให้พี่ถ่ายรูปไปเบิ่งก่อนเด้อ นี่จ้านี่เห็นว่า สองดอกจ้า มีอีกหม่องหนึ่งนะที่วีเห็นจ้านี่ อย่าอย่าไม่ใช่จ้าคน บ้านได้ออกหลายทุกคนนี่เห็นบ่ เสื้อมันเลยจ้านี่ บ้านได้ฝนเล็งจ้ะแต่ว่าหมองอัน นี่ <coughs> อันนี้ นี่ก็หันได้หลายทุกคน มันแห้งแหมทุกคนนี่เห็นบ่อันนี้ก็จักมันเห็ดหยังบ่ล่ะจ้ะนี่ เต็มขอนเลยสิว่าเห็ดหางไก่งวงก็บ่แม่นนะทุกคน นี่จ้ะ คล้ายๆเห็ดหางไก่งวงเลย แม่นบ่ทุกคนต้องเบิ่งเห็ดหางไก่งวงอ่อนทุกคน นี่จ้ะ เพิ่นสิมีลำมีวงสิข้างล่าง เห็ดหางไก่งวงอ่อนจ้ะ โอเค นี่ดอกแก่มันจ้ะนี่ เดี๋ยวเต็มขอนเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวหุ่นเขามายืนพ่อว่อไว้ตามไม้เก่าเสียมันจะมีเห็ดอัน หูหนูเกิดเต็มจ้ะหุ่นลุ้นแด่ซื้อมันทุกคนต้น เกิดเต็มเลยจ้ะบางบางอันก็เกิดอยู่ต้นไอชาอยู่จ้ะทุกคน ไอชาก็คือต้นโอ๊กจากภาษาเยอรมัน ไหนพี่มาหาน้ำนี่ล่ะมันเกิดเต็มอันนี้เด้พี่น้องเบิ่ง มันแก่หรอแม่พุ่นน่ะ เป็นอันนั้นหมดแล้วจ้า เสียละ มันแห้งหมดแล้วจ้าทุกคนพุ่นน่ะข้างในพุ่นแม่นเออวานบ่ออกว่าซั่น เราก็มาหานี่เห็นบ่พี่น้อง พุ่นเด้ข้างในพุ่น มีแต่เสื้อเห็ดอันนี้เลยจ้า